ดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮาสิพามาทำหมกหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ นี่ข้าวเบือจ้า ข้าวเบือที่เฮาตำไว้ ข้าวเบือกะเป็นข้าวไอ้ที่เฮาแช่ไว้แล้ว น้ำยานางจ้า น้ำยานางเฮาใส่อันเป็นกระป๋องจ้า ซื้อมาแบบกระป๋อง เทลงเลยจ้า หมูสามชั้นจ้า หมูสามชั้นลงไป นี่จ้า ใบมะกรูดลงไปเลยเด้อจ้า ใบมะกรูดลงไป น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยบ่แซ่บ ใส่หลายๆก็เค็มไปเลยจ้า ใส่ลงไป ผงนัวจ้า ผงนัวลงไปจ้า เกลือนิดหน่อยจ้า เกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วเฮากะคนเลยจ้ะ คนหรือว่านวดรวมกันให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ให้มันเข้าเครื่องเข้า หมกของเฮาจะบ่มีใบตองเด้อจ้ะเด้อ หมกอยู่ในต่างแดนเฮาหาหยังก็ได้ที่มาแทนใบตองของเฮาได้ง่ายๆจ้ะ เฮาจะหมกใส่ถุงจ้ะ เพราะว่าเฮาเคยหมกใส่ถุงอันตลอดจ้ะ หอมจ้า ต้นหอมที่เฮาหั่นไว้จ้ะ ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมนำเด้อจ้ะ แซ่บ ให้หอมมันเข้าด้วยกัน เห็นบ่จ้ะ ต้นหอมตอนยาวๆแบบนี้แหละจ้ะ แซ่บ กับข้าวเหนียวนัวๆ หอมๆ นี่จ้า นี่จ้าถุงที่เฮาใส่ก็คือถุงธรรมดานี่แหละจ้ะ ใส่ลงไปเลย มักน้อยมักหลายก็ใส่เข้าไปในถุงนี่แหละจ้ะ นี่ จึ๊บ นี่จ้ะแบบนี้ บ่แตกจ้าบ่แตก เพราะว่าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ประจำจ้ะถุงจะบ่แตกบ่หยัง ของคนต่างแดนง่ายๆจ้ะนี่ หยิบเข้าไปเลยจ้ะ นึ่งออกมาก็บ่แตกจ้ะเพราะนึ่งเสร็จมันเย็นแล้วเฮากินบ่หมดเฮาก็ สามารถเอาไปเข้าช่องแข็งได้จ้ะ เอาไปเข้าช่องแข็งไว้เวลากินเฮาก็ จับถุงออกมาติงกินได้เลยจ้ะ ไม่มีแตกนะจ๊ะถุงไม่มีแตกรับรองไม่แตกจ้า เพราะทำมาตลอดจ้านี่จ้ะ จ้าสำหรับคนอยู่ต่างแดนเด้อจ้ะเด้อผู้ที่หาไอ้ นั่นบ่พ้อจ้ะ บ่มีไอ้ใบตองหรือว่าบ่มีอิหยังจ้ะนี่เฮาตักน้ำใส่จ้ะตักน้ำใส่น้ำบ่ให้บ่ทิ้งน้ำมันเหลือนะจ้ะ แบบนี้นะคะ เฮาบ่ต้องเอาหนังยางมัดเด้อจ้ะเฮาก็บีบบีบ บีบให้ลมเพิ่นออกหมดจ้ะแล้วเฮาก็ ถอดปากถุงเลยจ้ะ นี่จ้ะ แบบนี้นะคะ ถอดปากถุง จ้าใส่หม้อซึ้งละ หมกแล้วแล้วเราก็จะกินเลยนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่จ้ะออกไอห้วนๆเลย มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆด้วยกันนะคะ เอาแตงน้อยจ้ะ กัดเลยเนาะจ้ะเนาะวันนี้เขามีแตงน้อย อู้ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆจ้ามาเด้อจ้าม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 า มาแซ่บๆนะคะ โอ้ฮ้อนจ้ะปั้นดีๆเด้อข้าวเหนียวจ้ะปั้นบ่ดีมันสิลงไปในอัน ซุปหน่อไม้นี่ แซ่บคักจ้ะ โดนๆได้กิน แตงอ่อนเฮากัดโลดจ้ะ ฮ้อนข้าวเหนียว นึ่งสุกใหม่ๆหาก็ออกจากหม้อ ข้าวเหนียวต้อง ดูดนิ้วน้ำจำจังแซ่บ เสียงไก่บักแตง หมกหน่อไม้ใส่หมูนั่นน่ะจ้ะ หมูสามชั้นจั่งแซ่บเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินล้าๆ ก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ อากาศบ่ดีปานใดจ้ะ แซ่บจ้ะ แซ่บ มา มา มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ พริกหยวกของเขา แต่งด้วยพริกหยวก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บอยู่จ้ะ โดนๆ กิน กินผู้เดียวอีกแล้ว ยังบ่มีผู้ใดตื่น ต้องกินคนเดียว ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนข้าวเหนียว นี่ นี่ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว มาเด้อจ้า กินนำกัน แซ่บๆ เบิดบักหลาย พาพ่อแม่พี่น้องมากินหมกหน่อไม้แซ่บๆ กับไอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เนาะ อิ่มแล้วจ้า ลาไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ